ครับมื้อนี้เช้าที่14ครับผมที่ ตลาดหนองพอกครับผม วันจันทร์ที่14มื้อนี้ก็งัวควายผมมาหลายอยู่ครับงัวควายผมมาหลายอยู่งัวน้อยๆราคา5-6,000 7,000มื้อนี้ครับหลายอยู่ครับตลาด เฉพาะงัวเนื้อๆก็ ประมาณ 7-8,000 7,500ครับผมราคา 9,500มื้อนี้หลายครับงัวราคานี้ จะเป็นงัวเนื้องัว รุ่นๆแน่ก็ ประมาณ11,000 12,000นี่ครับผมมีครับผมหลายอยู่ หลายอยู่ครับ วันนี้เขามาหลายครับ ที่ตลาดหนองพอกครับตลาดหนองพอกโคกระบือวันจันทร์ครับมื้อนี้ แต่งัวควายเขามาหลายพอสมควรครับผม พ่อค้าก็เขามาหลายซื้อขายกันดีอยู่ครับมื้อนี้ซื้อง่ายขายของอยู่ เพราะว่าอากาศมันดีเด้ฝนบ่ตกบ่ลงเนาะฝนบ่ตกบ่ลง อากาศดีพ่อค้าเขามาเล่นสนามหลายผู้ที่ไปทางหน้าก็ หางัวหาควายใส่รถใส่ลาไป มื้อแลงก็ เดี๋ยวออกไปตลาดใหญ่ เพราะว่าคันฝนบ่ตกมันก็ เขาเจ้าก็มาเล่นตลาดอยู่ก็มาเล่นตลาดหางัวควายก็เขามาหลาย งัวควายก็เขามาหลายพอสมควร ผู้ที่ไปตลาดใหญ่ก็ หาซื้อแถมไปนำ ได้งัวคอกมานำก็แถมไปนำอีกเต็มรถอยู่แล้วก็ไป เที่ยวตลาดใหญ่การค้าการขายเป็น ก็ไปดีๆครับช่วงนี้ไปดีๆตลาดใหญ่ตลาดกลางก็ไปได้จังคำเตยจังกุดหว้ามื้อนี้ก็ ไปได้ครับไปได้ตลาด เพราะว่าพ่อค้ามันเข้ามาหลาย การค้าเสรีนะ ต่างจังหวัดจังภาคกลางนี่สิเขาเจ้าของมาหลายทางสุพรรณเดี๋ยวเมืองกาญ หรือระดับเบอร์ก็ ประเภทใกล้บ้านเฮาสิ ก็มาครับประเภทใกล้บ้านเฮาก็เจ้าก็ มาซื้อมาขายกัน ผ่านตลาดกันไป ประเภทเป็นบ้านมื้อนี้ก็มาหลายรถมาหลายครับ แต่ละตลาดนี่ หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ จังเชียงหวางจังร้อยเอ็ด จังซี่ครับคำเตยจังซี่ครับเขาเจ้าที่หมุนเวียนไปตลอด การตลาดจับกันไปแต่ราคาสูงหลายก็พ่อค้าก็ไปอืดไปยากคือกันครับ ก็ต้องแล่นหางัวบ้านแล่นหางัวบ้านมาเสริม เพราะว่างัวบ้านมันจะออกราคามาราคาบ่ทันผ่านตลาดมันก็บ่ทันสูง งัวก็มีพอได้เดียกครับเป็นงัวพอได้เดียก งัวบ่มุน คัดสรรเอาผู้ที่ไปตลาดใหญ่ก็คัดสรรไป ตลาดใหญ่ตลาดกลางสิก็คัดเอางัวรุ่นๆงัวกลางๆไป สิเป็นงัวใหญ่งัวแม่ลูกสิก็บ่ค่อยหลายปานใดครับผมบ่ค่อยหลายเพราะว่ากันไปตลาดใหญ่เขาเจ้าก็จะอาศัยงัวเนื้องัว รุ่นๆงัวแม่หมันไปจังซี่ ไปตลาดใหญ่ เพราะว่ามันมีพ่อค้าตั้ง ต่างจังหวัดเขามาก็ต่างประเทศเป็นบ้านเขามาใกล้จังซี่มันก็ หางัวเนื้องัวหยังไป รุ่นๆไป ราคาก็ตกประมาณจัก สูงสุดก็อยู่ประมาณ10,000 12,000 13,000นี่ครับประมาณนี้งัวเนื้อ แน่นๆ แต่เป็นงัวพ่อพันธุ์ที่คัดสรรแล้วงัวแม่มันจังซี่ก็ตกประมาณ17,000 18,000 นะครับ หมื่นต้นๆ นี่แหละครับ หมื่นใส่ 20,000 ยากก็ดอกครับ เพราะว่างัวมันก็บ่แม่นงัวพันธุ์ใหญ่ งัวฟาร์ม งัวขุน เป็นงัวปกติเลี้ยงของตามไฮ่ตามนานี่มันก็บ่ ราคาบ่ทันได้ผ่านตลาดขึ้นหลาย มันก็เลยบ่สูง มันเป็นราคาที่บ่สูง เป็นราคาที่เย็นๆ อยู่ ถ้าออกตลาดใหม่ๆ ถ้าออกโดนไปแล้วมันก็ราคามันก็สูงขึ้น